ต้มปลาเข็งใส่ขมิ้นใส่ใบมะขามอ่อนใส่ใบตูพี่น้องเอ้ยเมนูมื้อนี้พี่น้อง มันหยาบๆเลยพี่น้องปลาเข็งโอ้ยพุ่นน่ะ ข้าวแลงนำกันนะครับเด้อเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อืม มันหยาบๆเลยพี่น้อง มันได้ก็หอมนะครับปลามันปลานะครับผม โอ้แซ่บ สวัสดีครับผมมามื้อนี้มากินต้มปลาเข็งนะครับไปตลาดนัด เห็นปลาเข็งใหญ่เขาขายโลละร้อยอีกเลยซื้อมาโลนึงนะครับผม ที่ต้มแบบเอ่อ อีสานใต้นะครับผมนี่ขมิ้นผมตำคลุกๆใส่กับปลานะครับสูตรแบบ อีสานใต้นะครับ ต้มใส่ใบมะขามพี่น้อง สมๆเลยนะครับผมแล้วก็มี เอ่อหอมกระเทียม แล้วก็ ตะไคร้ข่าใบมะกรูดเนาะซับนี้พี่น้อง นะครับผม ครับผมปรุงเครื่องข้าวนี้เลยพี่น้อง เกลือนะครับผม รสดีครับผม สมัยก่อนบ่มีรสดีใส่นะครับ <laughs> ใส่แค่เกลือกับน้ำปลา น้ำปลากับน้ำปลาต้มเอานะครับ ชูรสมีอยู่ครับผมนะชูรส ผักอีตูถือฝน กำลังงามพี่น้องเดี๋ยวใส่ผักอีตูพร้อมนะครับบ่ทันไปเก็บอยู่นะครับผม น้ำปลาปรุงเครื่องข้าวอีกเลยพี่น้อง น้ำปลานี่บ่ค่อยเข้มนะครับน้ำปลาตาหน่อไม้พี่น้อง ครับ นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับเฮ็ดกินเองลูกทุ่งลูกทุ่งเฮ็ดแบบทุ่งนาบ้านเฮาพี่น้อง ง่ายๆนะครับผมนี่ เฮ็ดกินแบบอยู่ทุ่งยุทธาเนาะสมัยก่อนก็ ง่ายๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ตอนนี้เลยน้ำส้มใส่ออกนัวๆนะครับผมใบมะขามนะครับ ใส่พร้อมกับข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะครับ รอน้ำเดือดบุกๆถิ่มปลาลงนะครับปลาผมต้มเป็ดนะครับผมแต่ว่าเอาแค่เกล็ดออกนะครับเพราะว่าปลาหมอมีแต่มันกับไข่นะครับ นะครับน้ำเดือดแล้ว ปลาครับผมปลาหมักขมิ้น ครับแค่นี้พี่น้องรอมันสุก ขาดรสชาติยังกับปรุงนะครับผมขาดเข้มขาดนัวกับปรุงเอานะครับ เอา นี่ครับผมเมื่อกี้ผมใส่ผักอีตูลงไปลืมเปิดกล้องพี่น้อง <laughs> ซิมเบิ่งน้ำมันพอดีแล้วนะครับผม แซ่บแล้วพี่น้อง อู้ปลาเข็งมันหอมแซ่บเลยพี่น้องหมดแต่เท่านั้นเลยต้มปลาเข็งพิจกากมันหลายซื่อนะครับผมพูดนะ เบิ่งมันหลดน้อง มันนี่หอมแซ่บมันปลานะครับผม ครับ โอ้โถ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 แซ่บสุดยอดพี่น้อง ครับกินข้าวแลงนำกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องปิดแก๊ส สวัสดีครับผมมากินข้าวแลงนำกันพี่น้องต้มปลาเข็งแม่ไข่นะครับผม ใส่กับข้าวเหนียวพี่น้องมัน ต้มเป็ดปลาเข็งแม่ไข่นะครับมันมันเลยพี่น้องของมัก เป็นปลาที่ แซ่บมากแต่ว่าก้างมันหลายซื่อๆนะครับ มันขนาดพี่น้อง มันรู้เรื่องกันพี่น้องต้มปลาเข็งเดี๋ยวว่ามีผักไม่มี ต้มใส่ขมิ้น น้ำขามอ่อนพี่น้อง แบบ ไม่ว่าพี่น้อง ไม่มีใครทำ
ก็เล่นไม่เป็นเลย มันนี่เล่นของเล่นเป็นเล่นได้
น้ำ
ไม่ ยืนนี่ไง
อืม
แต่ตัวเหม็นอับพอใส่สิ
ลองนี่โอโมพลัสเดชบูเก้ใหม่พร้อม Dual Boost ช่วยลดกลิ่นอับหอมนานสี่สัปดาห์จ้ามันหอมปังทันทีโอโมพลัสไหมยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวก็หอม หอม หอม หอมเย็นสดชื่นที่ประตูด้วยฟัน บอกแล้วว่าหอมยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวหอมเย็นสดชื่นใช้ก็หอมคนข้างๆก็หอม
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ชายได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ซันซิลไดมอนด์ชาย ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชรซันซิลไดมอนด์ชาย
หมอปลาทักสุดสัปดาห์นี้ ผมที่จังหวัดราชบุรีช่วยเหลือยายวัยเก้าสิบสอง มีอาการประหลาดผมป่วยไม่ทราบสาเหตุ ครอบครัวต่างพากันหวาดผวาเชื่อเพราะอาชีพสามร้าย ยาจะจบลงอย่างไร ร่วมหาคำตอบกับหมอปลาและบอมอภิวัฒน์ในไทยรัฐนิวโชว์เสาร์และอาทิตย์นี้
ผมแตกปลายผมแห้งเสีย ผมเปราะขาดใหม่โดฟ Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมลึกถึงสิบชั้น และช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้ผมแข็งแรงผมลูกลื่นขึ้นสิบเท่า ใหม่โดฟ
เยี่ยมความสะอาดอย่างแท้จริง สะอาดเหนือกว่าผง Breeze Excel สูตรน้ำพร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติขจัดคราบหนัก
อาจจะยันด้วย
ซอกซอนลึก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ไม่ทิ้งคราบค่ะ คราบหนักสู้ได้ด้วย Breeze สูตรน้ำ ยาหม่องตราถ้วยทองช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เนื้อสัตว์แข็งกว่า เปลี่ยนและมะเขือเทศหัวใจยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตราถ้วยทอง
ครั้งแรกกับสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่พอนส์ไมเซล่ามิราเคิลวอเตอร์พร้อมเอนซอซินอล
จะปั่นจักรยานกลับ
คลีนหน้าแบบ all in one
ปั่นจักรยาน
ความสะอาด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วยไมเซล่าลูกบางเขาดูกระชับทันทีด้วยโทนเนอร์พร้อมช่วยบำรุงผิวดูกระจ่างใสด้วยเอเซนส์พอนส์ไมเซล่ายอดขายอันดับหนึ่งในเกาหลี
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ ใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ สัมผัสความหอมจากดอกไม้สี่ชนิด หอมสดชื่นสี่เท่า ใหม่ดาวนี่มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์หอม สดชื่น ยาวนาน ดาวนี่ นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้ Clear สี่สิบแปด ชั่วโมง Innisfree ใหม่ปกป้องวิตามินสิบเท่า ช่วยปกป้องจากรังแคและความคัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
ครับ อืมเป็นยังไงครับ เขาจะไม่เขาจะไม่
ทีมงานเก่งเล็กใจใหญ่อยู่กันที่สถาน วันนี้นะคะเราจะมามอบบททดสอบของน้องโดนัทกันที่นี่ค่ะ น้องโดนัทคะวันนี้บททดสอบของโดนัทง่ายมาก โดนัทจะเกี่ยวข้องกับกล่องสมบัติที่หนูรักค่ะ รู้ไหมว่ากล่องสมบัติมันโดนโจรโจรขโมยไปแล้วแต่น้องโดนัทจะต้องแข่งกับเวลา โดยเรามีเวลาให้เพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นในการพิชิตด่านทั้งสาม
มันจะอะไร
และไขกุญแจเปิดกล่อง
ต้มปลา
กล่องสมบัติของตัวเองกลับ
กินไว้เหรอ
ถ่ายหรือยัง
ยังทำไม เดินไปรถ
กินข้าวเหนียวได้
เอาเอาคนเดียว พออิ่มแล้ว ไปเถอะ ก็อืมคนเดียวครับผม